ชาวเน็ตจับตาไฮโซพก มูฟออน มีรักใหม่แทนที่นางเอกแล้วค่ะ ครองตัวเป็นหนุ่มโสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับไฮโซพกประธานวงพรประภา ลูกชายของโตของนายพรพินิจพรประภาเจ้าของโรงแรมชื่อดัง หลังจากที่ได้เลิกรากับซุปตาระดับตัวท็อปของประเทศไฮโซพกก็โดนจับตาในเรื่องความรักมาตลอด ล่าสุดใน TikTok ก็มีชาวเน็ตเมาส์กันว่า หรือในตอนนี้ไฮโซพกจะ มูฟออน และมีรักครั้งใหม่แล้วกับคุณหมอชื่อดัง ในคอมเมนต์ต่างๆได้เผยว่า เขานั้นเป็นญาติกันนะ ถ้าจำไม่ผิด เช็คตามนามสกุลก็ยังไม่พบว่าญาติฝ่ายไหน ถ้าญาติจริงๆคงห่างกันมากๆ แล้วญาติห่างๆไม่ค่อยสนิทกันนะ วัดจากตัวเองรอชมค่ะ เราหาหลักฐานเพิ่มเติมก่อน